นี่ตอนนี้คุณชินอยู่แถวพระรามแปดนะฮะเชิญเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับทั้งสองท่านนะฮะคือภาพของสะพานพระรามแปดลอยกระทงเนี่ยวันนี้เที่ยงนี้เนี่ยคนละเรื่องกับเมื่อคืนเลยนะฮะเนื่องจากอะไรทีมงานเปิดภาพเมื่อคืนนี้หน่อยครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่กรุงเทพเนี่ยเขามีการจัดกำลังกับเรือเนี่ยล่องตั้งแต่สะพานพระรามแปดไปจนถึงพระพระรามเก้านะฮะคือล่องเก็บกระทงจุดต่างๆทั้งพระรามแปดสะพานพุทธจุดเอเชียทีคไปถึงพระรามเก้าเนี่ยระยะทางสิบห้ากิโลเมตรไล่เก็บกันมาตั้งแต่สองทุ่มถึงประมาณตีห้าก็ทำให้ผลพวงวันนี้เคลียร์เรื่องของขยะของปริมาณกระทงเนี่ยมันได้ชัดแจ๋วเลยนะฮะคือตั้งแต่รุ่งสางเนี่ยก็ไม่มีขยะของกระทงแล้วส่วนเรื่องของปริมาณขยะ มันเป็นยังไงกันแน่จริงๆแล้วเนี่ยกระทงเนี่ยวันนี้ก็ยังคงถ้าเกิดเป็นปีก่อนๆยังคงมีเรื่องของขยะให้เห็นอยู่นะฮะปีนี้เก็บไวแต่ปริมาณขยะมันเพิ่มกว่าปีก่อนนะฮะปีนี้เขานับกันได้เฉพาะกรุงเทพเนี่ยห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสองใบเพิ่มจากปีหกสี่มาถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ใบคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ที่เดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้สะพานพระรามแปดทีมข่าวเวิร์คพอยท์ลงมาตรวจสอบเก็บบรรยากาศสีสันไปเจอวัยรุ่นปกติแล้วเนี่ยมีครอบครัวแล้วก็กลุ่มคู่รักหนุ่มสาวเขาลอยกระทงกันนุ่งกันนิ่งกันใช่ไหมมีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายเขารวมตัวกลุ่มเพื่อนกันนะฮะเป็นคนโสดนี่แหละเขาบอกเขาเป็นตัวแทนกลุ่มคนโสดมาอธิษฐานจิตริมแม่น้ำ มาริมแม่น้ำเลยฮะ ยกมือท่วมหัวแล้วเขาเนี่ยไม่ได้ลอยนะเขาชูดกระทงฮะเขาขว้างกระทงลงแม่น้ำก็ถามเขานะว่าอ้าวทำไมทำอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นตัวแทนคนโสดอันเนี้ยลอยกระทงแบบโสดไม่ได้พานนะแต่อยู่นานๆที่นี่ไม่ได้มันบาดตาบาดใจจริงๆก็เป็นสีสันที่เอามาเล่าเอามาฝากกันในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับส่วนล่าสุดบรรยากาศเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ย ไม่มีขยะก็จะมีแค่ผักตบพยาวาแล้วก็ปริมาณขยะเนี่ยอย่างที่เห็นคือเคลียร์เส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาที่เราประเมินจุดต่างๆแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างจะแม่ดีใจกับคนกรุงเทพจริงๆนะครับอันนี้คือรายงานสดเที่ยงสั้นๆในช่วงนี้กันก่อนนะครับสนับสนุนการรายงานสดโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครับ
ขอบคุณคุณชินด้วยนะครับคือถ้าเห็นภาพด้านหลังคุณชินเนี่ยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระรามแปด
ค่ะ
กระทงอ่ะแทบจะไม่ไม่มีแล้วแหละแต่ที่มีขาวๆเนี่ยคือขยะชนิดอื่น
อา แม่
เออขอบคุณคุณชินด้วยนะครับครับ
<laughs> ขอบคุณคุณชินค่ะ